นี่ อันนี้เป็นจะเรียก glamping แบบเต็นท์
อืม
คงจะได้นอนเต็นท์จริงๆละ
มาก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 
เมื่อวานนอนโดมไงวันนี้นอนเต็นท์ละ
แต่ก็จะเป็นหมูกระทะมื้อที่เท่าไหร่ของเรา
มื้อที่สี่
<laughs>
คนที่นี่เขาชอบหมูกระทะเนาะ
อันนี้อันไหนของปุงอ่ะ
ก็ชามนั้นไง
หมูกระทะ ว่าไป จั่วก่อน เนี่ยคือสวยมากเลยอ่ะ คือไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ แต่สวย เขาเป็น เอ ที วี มาก่อน แล้วก็เลยเริ่มทำบ้าน นี่ นักสืบหน้าก้นเป็นเชฟ เชฟหมูกระทะ <laughs> นักสืบหน้าก้นคอยปิ้งหมูกระทะให้ปามี ตั้งแต่อายุสี่ขวบ โอ้ย อย่างนี้ มีสบายละ
ไปถึง ห้าไปถึงหนึ่งเจ็ดขวบ
ใช่
ถึงหนึ่งร้อยขวบเลยเหรอ โอ้โห
ใครถึงหนึ่งร้อยขวบ
ใครหนึ่งร้อย ถ้าฟงหนึ่งร้อยเนี่ย
ปุงอ่ะ
ก็เท่ากับว่ามามี ร้อยสี่สิบ
ไม่ร้อยสามสิบร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบสี่ ก็โอเคแหละ
สอง
อืมก็ไม่เอา
นะ
เดี๋ยวค่อย ไหนวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่อยู่ที่เต็นท์
เต็นท์แบบเต็นท์ดูสิ โอ้โห วันนี้อาฟงมานอนเต็นท์กับอาเฟิงใช่ไหม
นี่ นี่โยกผ้าแบบนี้เลย
ที่ภูผา
ที่นี่แบบนี้เลย
ม่านวิว ใช่ ดูดิที่นอนก็จะเป็นแบบนี้
อ่า แล้วเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้นะ
ไหนอาเฟิงล่ะ
เพราะ
ไหนอาเฟิงไหน
อันนี้เป็นแบบนี้เองค่ะ
ไหน เอออาเฟิงชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
มา
อาเฮียฟงชอบไหมคะ นี่ที่นี่มีคุณคุณยายกินหมูกระทะมากี่มื้อแล้วลูก
อย่าหัวจ๋าลูกเลย
สี่มื้อติดเลย
ดูละ หู
ที่นี่ต้องกินหมูกระทะใช่ไหม
คือ นี่นี่ ตัวเต้หูตัวเท
อาฟงเมื่อกี้อาบน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
ย้อนมาก
ที่นี่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊ส ร้อนก็ร้อนเลย ปิดไม่ได้ด้วย ถ้าปิดปุ๊บเย็นจัดเลย
ปิดยิง
ใช่ แล้วเมื่อกี้พงเจอตัวอะไรด้วย
ตรงนี้การ์ด นี่
เจอมดตัวใหญ่ๆ
เป็น
มดแต่สีดำตัวใหญ่ๆด้วย
ใหญ่ อือ
นี่ โอเค
อือ ชื่อนี้เอง F
เออเฟิงก็โชว์บ้าง
W J
เออ
อืม
ไหนเฟิงทำไง วันนี้ไหนเฟิงจะนอนตรงไหนคะ เฟิงจะนอนตรงไหนคะ
อืม
ไหนนอนตรงไหน โชว์ โชว์ไปนอนตรงไหนหมอน
อืม
หมอนใบไหนคะ ไหนนอนยังไง หนูนอนท่านี้เหรอคะ แล้วเฮียฟงนอนท่าไหนคะ
มันจะนอนท่าเนี่ย
นอนท่านี้กันเลยเหรอ
อันนี้เต้น
อ่า
อันนี้ ที่
แล้วห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบไหน ห้องน้ำรวม
น้ำ
อยู่ตรงนู้นเลย อยู่ตรงนู้นเลย
ไปมาก ไปมากมาก
ใช่ ประมาณห้าสิบเมตรได้ เป็นห้องน้ำรวม
มาก
ตรงนี้อยู่กับธรรมชาติมากๆ
นี่
ใช่ไหม เจอมด เจอ เจอ มันเป็นทุ่งนา
H U P H E
นี่อาเฟิง you awake อาเฟิง at ภูผาม่าน Can you say ภู
E ปู
ผา
ปะ
ม่าน
ข้าง
Yeah ภูผาม่าน
กา กะ
รีสอร์ทชื่อภูผาม่านวิวจริงด้วย
ตา ตาจี
ก็คืออยู่ติดภูเขาเลย
อาโอ ตาอาโอตา
ตอนนี้หกโมงเช้า อากาศสิบเก้าองศา เย็น เย็นเจี๊ยบ จะบอกเย็นสบายก็ไม่ใช่ เย็นเจี๊ยบ วิวดีเงียบสงบ เมื่อคืนเห็นดาว ดาวแข่งกับเดือน พระจันทร์ก็นี่ ลูกเบลเลอร์ สว่างจนเห็นพื้น เดี๋ยวรอแสงอาทิตย์ขึ้นไป ไล้ภูเขา
บปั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 บ ปับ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 เบ เบ
<laughs> What you try to sing? What you try to sing? อาเฟิงอาฟง What you try to sing? What you try to sing a song? Wow, breakfast is here. Omelette.
ไม่เหนียว
อืมกลิ่นหอมฉุย
ไม่ เก็บเก็บดอกหญ้า
อ๋อ เก็บดอกหญ้า
เยอะมาก โอ้ตรงนี้ก็มีเยอะมาก มากมาก ขาวเลย ขาวพวกเลยพ่อ
เก็บทำอะไรเอ่ย ฮะ อ๋อค่ะ ไหนตรงไหนชี้สิคะไหน
น้องเยอะมาก
ไหนอะเฟิ่ง อ๋อเฟิ่งดึงอ้าวไหนไงต่อคะ
อืม
ใช่ ไหนดึงอีกสิคะ มีอีกไหม
เยอะเลยแม่ไปเด็ก ถ้าโดนน้ำก็ไม่เป็นไร ก็เปียก
วันนี้ไม่ได้มาดูไถนาเลย ไม่ทัน เพราะเขานานาไถไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นนะฟงจะได้ช่วย ช่วยไถนาพี่กระบือเลย
โอ้ตรงนั้นก็มีนะ ไม่ดอกหญ้า
โอ้ เต็มกำมือเลย โอ้ ตรงนั้นเป็นดงเลยที่เฮียอยู่ ที่เฮียอยู่เป็นดงเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้ก็เยอะมาก
นี่อาฟงกำลังเดินทางกลับแล้ว โดยมีเฮียฟงกับอาเฟิง
โอ้โห เก่งเออไหนดูดู
ไม่ใช่เดินทางกลับสิ เดินทางไปสู่งานแต่ง
ไปจังหวัดอื่นต่อ
อาฟง pull harder
ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวไทย
pull harder Take a deep breath. โอ้โห you are strong. เอาโอเค You are so good. High five. Awesome. High five.
ตันถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ